ได้ทางอ่อน หืม รู้สึกในได้เฮือนใหม่เนี่ย
ดีใจได้เฮือนใหม่
ฮะ
ดีใจบ่
ดีใจแล้ว แล้วก็ บ่ไปหากินให้เพิ่นกินบ่ หืม
บ่ได้หามีแต่ไข่ให้ลำบุงจากในกิน
ได้หยังคือเพิ่นกินนะ
ไม่ได้สิไปซื้อไข่มาคั่วให้เพิ่น บ่มีแนวกิน
ไปซื้อไข่มาให้เพิ่นกิน
โดย
เจ้าคือบ่ไปติดจักจั่นมาให้เพิ่นกินค่ะ
เช้านี้ก็กินแล้ว
มาใช้จักจั่นเช้านะ
ลุงไปการ
ลุงไปการ
โดย
บ่แม่นบ่เจ้าไปติดนะ
บ่ลูก
พี่น้องเปิดภาพขึ้นก็ได้ มายินดีกับสาวแตงอ่อนที่ได้เฮือนซานลานแป้นใหม่พี่น้องเอ้ย มาฮอดเพิ่นก็เฮ็ดหยังน้อนี่ นะสำบายดีสาวแตงอ่อน
สบายดี
เฮ็ดหยังน้อนะ
มะม่วง
กินน้ำดีกว่า กินส้มก็ได้
เนาะ ตายังคอยเนี่ย
ฮะ
ตายังคอยเนี่ย
เฮ็ดแจ่วปลาแดกบ่เดี๋ยวนี้ แจ่วผงก็คือมีซะ ฮะ
มีของเพิ่นจะอยากแดก
อ๋อ ตะลมแท้ ไปไสข้อยคือหาบ่เห็นบ่มา
มาได้อยู่ใน
อยู่ในเฮือนนี่บ่
โดย
มาตะลมแท้สาวแตงอ่อน
ลม
ฮะ
ลม
ม่วงได้มาใช้นะ
มาแต่ดงหมดแล้ว
อ๋อ โต มะเขือคืนนะบ่นี่
โดย
มาให้บ่ได้กินนี่
เขาเอามาเนียนอยู่นะ
เอามาเนียนกิน
โดย
อันนี้ว่าแจ่วไผตำมานี่
เขาหั่นแหละ
มากินเลยเด้อ
กินเลยแล้ว
ให้เด้อพี่น้องกินมะม่วง ได้สาวแตงอ่อน หือ รู้สึกแนวใดได้เฮือนใหม่นี่
ดีใจได้เฮือนใหม่
ฮะ
ดีใจบ่
ดีใจแล้ว เจ้าก็บ่ไปหากินให้เพิ่นกินบ่ หือ
บ่ได้หา มีแต่ไข่ให้ลำบุงจักหน่อยกิน
ได้หยังสู่เพิ่นกินน่ะ
นี่ได้สิไปซื้อไข่มาคั่วให้เพิ่น บ่มีกิน
ไปซื้อไข่มาให้เพิ่นกิน
โดย
เจ้าคือบ่ไปติดจักจั่นมาให้เพิ่นกินซะ
เช้านี้ก็กินแล้ว
มาใช้จักจั่นเช้าน่
ะ ลุงไปการ
ลุงไปการ
โดย
บ่แม่นบ่เจ้าไปติดน่
ะ บ่ ลุง นี่ก็เราไปแต่เช้า ไม่มา
หือ
เราไปแต่เช้านี่
เราไปแต่เช้า
โดย เช้านี้ไปซื้อไม้ ไปซื้อไม้อีกเช้านี้
ดีแล้ว ส้ม อิ่มบ่ กินมื้อเจ้าก็ได้ หือ เป็นได๋สาวแตงอ่อน ไปหลิ้นกลางบ้านคือเก่าบ่คู่มื้อนี่
บ่แล้ว บางมื้อบางเทื่อ 11 โมงยังไปหลิ้น
11 โมงยังไปหลิ้น
โดย
หือ เป็นได๋วานนี้คือบ่ไปผูกแขนท่านหมอ
บ่ได้ไป เพิ่นย่อเฮือนวานนี้ ค่ะ เอาน้ำเอาในให้เพิ่นกิน บ่ได้ไปเลยวาน
คาย่อเฮือน
แม่น เอาน้ำเอาหยังให้เขากินเด้
<coughs> เนาะ ข้อยถามหาอยู่ สาวแตงอ่อนบ่ได้บอกบ่วะ คือบ่ไป คาเวียกเนาะ
โดย
แล้วบัดนี้สิไปเยี่ยมลาวอยู่บ่บัดนี้ เทื่อลาวดีเซานี่ เทื่อลาวย่างได้ไปเป็น อยากมาหลิ้นนี่ สิหลิ้นนำลาวอยู่บ่นี่
บ่แล้ว
ฮะ
บ่แล้ว
บ่หลิ้นนำแท้ๆเนาะ
โดย
มันเป็นแนวใดจึงบ่หลิ้นนำแท้ๆ สาวแตงอ่อน
บ่ได้เป็นหยัง บ่หลิ้น
คนโพดได้เจ้าน่ะ คนโพดบ่อนใดบ่อน 6 นิ้ว แบนเนาะ ข้อยยังงึดอยู่ แบนขึ้นสูงๆ นั่นน่ะพี่น้อง มือ 6 นิ้ว แบนข้างมัน 6 นิ้วอยู่นะ สิให้ FC เบิ่งนี่ ยังใส่กล้องแบบนี้ นั่นน่ะ นิ้วโป้ 2 นิ้วต่อข้างหนึ่ง <laughs> มันพิเศษว่านี่ เลขไทยได้เป็นเลขไทยใช่ไหมยังมันนี่
จักยังบ่อยาก
หืม
มันยังบ่ได้พันหยัง
มูลพันหยัง
โดย
สร้างเป็นแค่บาท
ซื้อมุงนี่จะพอจะบ่พอเงิน
ฮะ
ว่ามุงเฮือนนี่จะพอจะบ่พอเงินค่ะ
โอ้
ขอนำ FC และซอย
อยากให้ FC ช่วยอีกล่ะ
โดยมันมุงเฮือนนี่ยังมันบ่พอเงินก็บ่
ให้มันช่วยเรื่องใด
ซอยมุงเฮือนนี่แหละ
เป็นเจ้แล้วยังอยากให้ผู้นั้นผู้นี้ช่วยเจ้าก็ได้
ซอยได้เงินก็บ่แม่ว่าเงินยังบ่หลายยามแล้วบ่พอก็พอได้อยู่อะ
อย่าอยากให้คนช่วยนะ เป็นเจ้แล้วนะ สาวแตงอ่อน
ก็เจได้เจก็บ่ได้กินหยังก็บ่ได้กินนะ
เจ้จะกินหยังก็บ่ได้กิน
โดย ขอในใส่เฮือนเบิด
ว่าไปอีกแล้วเจ้าก็ได้ เงินเป็นตื้อ มาปั่นคอยใช้น้ำมันรถไปถ่ายคลิปพร้อม 2 ล้านมา
เบิดละ ข้อยก็บ่จ่มแล้วแต่เช้าพุ้น มุงเฮือนนี่สิพอบ่ บ่พอก็อย่ามันน่ะ
ฮะ
พอได้อยู่อ่ะ เพิ่นจ่มแต่เช้า
เฮ็ดเฮือนแล้วนี่ก็คือบ่มีเงินจะกีบบาทนี่เนาะ
โดย
เจ้าน่ะ
โดย
เงินเดือนก็บ่ได้
บ่ได้
ข้าวกินก็บ่มี
บ่มีคือบ่มี
เออ สร้างเป็นบาดนี่ น้ำก็บ่ได้
บ่ได้ฮอดน้ำ
หืม
บ่ได้ฮอดน้ำว่ะ
บ่ได้เลยบาดนี้เนาะ
โดย
ลูกก็ใหญ่ขึ้นคุมื้อ <coughs> ลงเรียนอยู่บ่ลูกน่ะ
ลง
น้ำก็บ่ได้บาดนี้เนาะ
โดย
เงินก็เบิด ข้าวกินก็บ่มีต่อไปนี่
พวกผู้เฮ็ดช่างจัง เจ้าผู้พอ เจ้าพอ เจ้าผู้พอให้ช่างกะ
แม่นหยัง
เงินนั่นแหละ ผู้เขาเฮ็ดน่ะ
เพิ่นก็ซอยจ้างเพิ่นมื้อละเล็กละน้อยนี่แหล้วเนาะ วานเพิ่น เจ้าเอ้ย เจ้าก็รู้จักไปติดจักจั่นแหน่ เจ้าก็ได้
บ่ได้ไปจักเทื่อ
ติดบ่เป็นบ่
บ่เป็น
ฮะ
บ่ได้เป็น
ຕິດບໍ່ເປັນ.
ໂດຍ. ອັນນັ້ນຍັງບໍ່ພໍ ຍັງໄປຫາເກັບໄມ້
ເອີ
ເກົ່າໄປໃສ່.
ກາງຄ່ຳກາງຄືນເຈົ້າກໍໄປກ້ານຂຽດແຫຼະ ກັບໝູ່ກັບຫຼານແມ່ຕຸທາ ພໍໄດ້ມາແກງສູ່ຊ່າງກິນ ຂຽດນ້ອຍ. ບໍ່ໄດ້ໄປບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໄປ.
ເປັນຫຍັງຄືບໍ່ໄປ? ແຕ່ມັນກ້ານບໍ່ເປັນບໍ່?
ກ້ານບໍ່ເປັນ ບໍ່ໄປ.
ຖ້າຫາກິນຫາຢູ່ນີ້ ເຈົ້າເຮັດຫຍັງແດ່ເປັນ?
ເຮັດຫຍັງ?
ຮະ?
ຫາກິນກໍເຮັດຫຍັງ ຫາກິນຫຍັງກໍບໍ່ເປັນ.
<coughs> ຫາກິນຫຍັງກໍບໍ່ເປັນ.
ໂດຍ.
ຖ້າເກີດວ່າມື້ໃດມື້ໜຶ່ງເບິດບຸນແມ່ເຈົ້າ ເຈົ້າຊິຢູ່ນຳໃຜສາວແຕງອ່ອນ?
ຢູ່ນຳນ້ອງນັ້ນແຫຼະ ນຳຕາກັບຜູ້ຢູ່ກຸງເທບນັ້ນແຫຼະ.
ຢູ່ນຳນ້ອງອ້ອຍນີ້ບໍ່?
ໂດຍ.
ນ້ອງອ້ອຍກໍເລີ່ມໃຫຍ່ເດ້ 11 12 ປີຂຶ້ນໄປລະ. ໃຫ້ນ້ອງອ້ອຍເອົາຜົວມາລ້ຽງບໍ່?
ເປັນຍາມໃດຜົວ?
ໂຢ ນີ້ບໍ່?
ລາວກິນສົມແຊ່ນະ.
ນ້ອງສາວຫຼ້າເຈົ້າບໍ່ນີ້? ເອີ ສະບາຍດີ.
ປ່ອຍແລ້ວ ແລ້ວປາແດກ
ມາແລ້ວ.
ຂ້ອຍໄອ ຂ້ອຍກິນບໍ່ໄດ້. <coughs> ຂອບໃຈ ຂ້ອຍກິນບໍ່ໄດ້. ມ່ວງເອົາມາຫຼາຍເດ້ເນາະ.
ແມ່ນ ມັນຫຼາຍ ເຮົາເຫັນແລ້ວກໍສະອອນ.
ເພິ່ນນັ້ນລະໄປຊິວ່າເດ້ ຄືວ່າເຫັນນອນຫັ້ນ.
ແຕ່ວ່າເຮືອນຫຼັງນີ້ນີ້ເປັນເຮືອນໃຜກໍ
ເຮືອນເອື້ອຍທີ່ຢູ່ກຸງເທບ.
ເອີ ນ້ອງຕຸກຕາ ຢູ່ບ້ານຫ້ວຍນາງ.
ແມ່ນ ຢູ່ນຳຍ່າເພິ່ນ.
ເພິ່ນລະທ່ຽວມາຢ້ຽມຊື່ໆ.
ໂດຍ. ເຂົາມາເຮັດເຮືອນນີ້ແລ້ວມານອນພີ້ເລີຍ.
ເພິ່ນມາເຮັດເຮືອນແລ້ວເພິ່ນມານອນພີ້.
ໂດຍ. ທ່ຽວໄປທ່ຽວມາແຫຼະເພິ່ນກໍ ສອງສາມມື້ມາເທື່ອໜຶ່ງ.
ຮະ?
ສອງສາມມື້ມາເທື່ອໜຶ່ງ ເພິ່ນກໍຢູ່ນຳຍ່າເພິ່ນ ຍ່າເພິ່ນກໍບໍ່ມີຄົນ.
ຫາແຕງອ່ອນ ເງິນ ບໍ່ໄດ້ຊື້ເຂົ້າໄວ້ຈັກສອບເລີຍບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຊື້ໄວ້ ຊື້ສອບ ວ່າເງິນອັນນັ້ນ ບໍ່ໄດ້ຊື້ໄມ້ຊື້ຫຍັງ ມື້ທຳອິດໄປຊື້ໄມ້ກໍເບິດ 3 ລ້ານລະ ອັນນີ້ກໍໄປຊື້ໄມ້ກໍ <coughs> ເຊົ້ານີ້ໄປຊື້ໄມ້ກໍເບິດ 2 ລ້ານ 5 ມັນຊິມຸງອີກຈ້ະ ນັ້ນແຫຼະ ວ່າຢ້ານເງິນບໍ່ພໍອີກ.
วิทย์แล้วบาดนี้เนาะ
โดย วิทย์แล้วบัด
บุญก็วิทย์แล้ว เงินก็วิทย์แล้วเงินเดือนก็ได้บ่ได้แล้ว
บ่ได้เลยบัดนี้
อากาศก็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวอยู่อาบอยู่บ่น้ำก็ได้เจ้าก็ได้
อาบ
ผู้บ่าวหลายหอบหน้าหอบหลังให้เจ้าคู่มือนี่เนาะ
บ่าวมาแต่ไส
บ่าวอัน สมไซ พ่อน้องไม้หั่นเด้ บ่าวหมอมีแต่ผู้หล่อๆ เจ้าสิเลือกไผบาดนี้
มาเลือกไผ
ข้อยหยอกซื่อๆเด้ เจ้าอย่าให้ข้อยเด้อ เจ้าก็ไปเอาน้ำเอาในมาให้เพิ่นกินอยู่บ่
อาบกิน
ฮะ
อากินเช้านี้ก็ไปซื้อน้ำก้อนมาไว้ให้เพิ่น
ซื้อน้ำก้อนน้ำหยังให้เพิ่นกินเนาะ
โดย
<coughs> เฮือนตัวเองหัวแล้วมันยังสะดวกแล้วบัดนี้ เจ้าก็เฮือนแล้วเจ้าก็อยู่เฮือนเด้อ
โดย
ว่าสิปลูกผักปลูกมีก็ บ่มีน้ำบาดนี้เนาะ
โดยบ่มีน้ำ
เบิดก่อนเงินก็ได้
เบิดก่อนอันนี้ก็เที่ยวแต่มันตักคืนแม่นี่แหละ
มันตามอยู่เฮือนแม่ไป
หาบใส่โอ่ง โดย
ไผก็ต่อไปนะแม่
โดย
โอ้เนาะสาวแตงอ่อนนะเจ้าก็ได้
ว่าสิเหลือเฮ็ดเฮือนแล้วว่าสิทางก๊อกเลย มันทำบ่เหลือค่ะ
เงินเฮ็ดเฮือนนะ
มุง โดยแต่มุงเฮือนก็ยังสิบ่พอ
โอ้มึง ใช้จ่ายเฮ็ดเฮือนมันก็มีเบิดแน่แล้วเงิน
โดย
ซื้อไม้เศษไม้บ่
โดยชื่ออยู่ห้องเลื่อยค่ะ
ของเลื่อยตัวมันเศษเนาะ
โดย
ตัวดีก็เอามาเฮ็ดแบบนั้นซื้อตัวดีนำตัวเศษนำเนาะ
โดย
ปนกันไป <coughs> นะก็จังใดก็ดีใจนำสาวแตงอ่อนได้เฮือนใหม่
โดย
พุ่นละ เจ้าก็ได้ แล้วเฮือนซานลานแป้นพุ่นละคอยสิเข้ามาจอบมาคอยเบิ่ง
โดย
ว่าเป็นจังใด อยู่กินจังใด ข้าวก็บ่ได้มีจะต้องไว้กินบาดนี้เนาะ
บ่มีอันนี้ก็มากินเฮือนแม่มื้อนี้ก็ แต่เฮือนมีแต่มากินอยู่พี่
อ้าวมาไผได้ลูกแล้วตอนนั้นเขาว่า
มาไม่เท่า ใช่
ท่านค่อยย่างไปเบิ่งลุงแหล่เพิ่นเฮ็ดเฮือนก่อนเด้อ
โดย
จังใดก็พุ่นละบาดนี้เจ้าแล้วเฮือนมันสิเข้ามาจอบมาคอยเบิ่ง
โดย
คอยก็ได้ มาอัปเดตถ่ายให้ FC เบิ่งเจ้าอยู่กินจังใด
โดย
เด้อ ไปครับสาวแตงอ่อนเลยสบายดี
สบายดี
<coughs> โอ้ยเป็นไอพี่น้องเอ้ย บ่ดีเลย ดีไข้ปัดยังไอ
ชื่อหยังเด้
ฮะ
ว่าน้องตาไปชื่อหยังเด้
พี่น้องเอ้ย นั่นละ เข้ามาเยี่ยม ยามมายินดีน้ำสาวแตงอ่อนในมื้อนี้ก็ได้ สรุปกะ เพิ่นกะ บ่ได้ น้ำบาดนี่พี่น้องเอ้ย น้ำก็บ่ได้ ข้าวก็บ่ได้ซื้อไว้พี่น้องเอ้ย เฮ็ดเฮือนคนโลดบาดนี่คือสิ เบิด เงินบาดนี่เฮ็ดหัวก็แล้วแล้ว <coughs> เด้ประตูทางเข้าก็ได้ประตูลมทางย่าง ก็ไปนี่แหล้วพี่น้องเอ้ย อะไรไม้เตรียมเฮ็ดสียัวมันน้องเพิ่นก็เอาไม้พอดีแล้วก็ข้าวหั่นเด้ ถือว่าง่ายดีเฮ็ดเฮือนทรงโมเดิร์นนี่เนาะถ้าเกิดว่า เฮ็ดเฮือนบัดนี้เฮ็ดเฮือนช่วยคนที่ ทุกข์ยากประสบภัยต้องเฮ็ด โมเดิร์นพี่น้องเอ้ยนี่มันง่ายดีแล้วก็แน่น มันแบบ เฮ็ดแล้วไว้พร้อมพี่น้องเอ้ยแล้วก็ สะอาดหูสะอาดตาหั้นนะ ตามที่เบิ่งนี่ โอ้ ง่ายบ่ลุงแหล่เฮ็ดทรงโมเดิร์นนี่
ง่ายอยู่
สำหรับผู้เป็นเนาะ
<laughs> ผู้บ่เป็นก็ได้นะเบิ่งมูดมันก็ได้นะ
อืม
บ่ยากนะ
สำหรับผู้บ่เป็นนี่ยากเบิดเนาะทรงใดก็ได้
ข้อยก็ยัง บ่ได้เห็นบ่ได้เฮียนหยังเห็นยังคิดเอาในใจแล้วก็ได้
เฮ็ดเลย
คิดไว้ในใจซื่อได้เฮ็ดเรือนนี่บ่ได้เฮียนบ่ได้หยัง
เออแบบว่ามันแบบว่า เป็นเองนะเนาะ
ด้วยความชูชีซื่อ
แม่ว่าคน มีพรสวรรค์ด้านนี้ก็ว่าแม่นเนาะ
ๆแม่นมันใจมันมักไว้ในนี้
แม่นแม่นแม่น
แต่มันก็เฮ็ดเรือนตัวเองก่อนบ่ได้ไปเฮ็ดของหมู่นะ
คำผู้ใจบ่เอานี่นู่นแหละเฮ็ดก็บ่เป็นได้
คือเก่า
เนาะ
คือเก่า
ต้องผู้ใจเอาผู้เป็นอีหลีผู้เอาใจใส่
มักใจใส่อะไรจังได้
แม่น โอ้
เฮ็ดก็ต้องเพียรคักแน่
คันเฮ็ดไปโลดก็บ่ได้อีกได้เนาะ
บ่ได้อีกกับใจฮ้อนก็บ่ได้อีกแต่กูเฮ็ดเฮือนปูนแห่งเต็กนี่เขาเจ้าเฮ็ดใจฮ้อนนี่ผิดเลยให้แก้บ่ได้
แม่นแล้ว
หมอใหม่นี่ยังว่าตัวนี้
เจ้าเพิกช่างใหม่บ่นี่ หรือเพิ่นให้ช่างบ่เจ้าบ่
หมอนี่แฮงช่างใหญ่กว่าเลยนี่ช่างเสือนี่นะ
นี่ช่างกล้องอันทัวทาทุกตาบ่นี่
แม่น
เอาเพิ่นมาเฮียน
ช่างมาแต่ปือผู้ใดนี่บ่แม่นธรรมดาเด้นี่
ห่าน
<laughs>
ย่องแน่บ่ได้เนาะ
ย่องบ่ได้โอ้ย
ນ້ອຍກໍໄດ້ ຈານຕັດກໍໄດ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຕັດໃຫ້ມັນຂາດບໍ່ດຽວນີ້?
ແລ້ວ 10 ບາດ ໄມ້ 48. ຈ້າງມາແຕ່ອັດຕະປື ບໍ່ໄດ້ຊ່າງ.
ຊ່າງຜູ້ນີ້ໄດ໋.
ໂອ້ຍ
ພໍ່ສາວຈອກບໍ່?
ແມ່ນ ພໍ່ສາວຈອກແຫຼະ ເບິດໂຕເລີຍ.
<coughs> ແດດກໍບໍ່ໄດ້ພັກຈັກເທື່ອ ຈົນຄ່ຳເລີຍ ບໍ່ຄັນໄດ້ເຮັດເລີຍ.
ຄ່ຳພຸ້ນແຫຼະ.
ບໍ່ຍອມພັກອີກ.
ຢ້ານມັນບໍ່ແລ້ວເດ້ຈ້ະ.
ສະເພາະຈັ່ງແລ້ວໄວຫັ້ນແຫຼະ ວານນີ້ວ່າຫາກະຍໍມາມື້ນີ້ ຕີແປ້ນພື້ນໃຫ້ແລ້ວລະ.
ໂຍ ຄືນນີ້ກໍຈົນ 6-7 ໂມງຈະໄດ້ເລີກ.
ເຮັດກາງຄືນພ້ອມບໍ່ດຽວນີ້?
ບໍ່ແລ້ວ ກໍບໍ່ກາງຄືນແລ້ວ ວ່າວານນີ້ວ່າ 6-7 ໂມງຈະໄດ້ເລີກ 6 ໂມງປາຍນະ.
ແບບວ່າເຮັດຈົນຄ່ຳອີ່ຫຼີນະເນາະ.
ແມ່ນ ເມື່ອຍແລ້ວກໍພັກກັນເຊົາ ຂອງວ່າຟ້າຈະໃຫ້ມາແລ້ວ ຢ້ານຝົນຕົກຟ້າລົງນີ້ນະ ເດືອນ 4 ເດືອນ 5 ນີ້.
<coughs> ແມ່ນແຫຼະ.
ເພິ່ນກໍບໍ່ມີບ່ອນຢູ່.
ມຸງນີ້ເອົາລູຊິງມາຫຍິບຈືດເລີຍບໍ່?
ຈັກຖາມຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນພຸ້ນແຫຼະ.
ຈັກ ຍັງວ່າພັກເບິ່ງເງິນ
ຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນຊິວ່າແນວໃດ.
ໂຍ ຄັນວ່າອັນສັງກະສີມັນບໍ່ໄດ້ແໜ້ນໄດ້ເຮັດສູງຊ່ຳນີ້ເນາະ.
ແໜ້ນຕ້ອງຄືກັນ
ຕ້ອງເອົາລູຊິງ ມັນງ່າຍ ມັນໄດ້ຊົ່ວດຽວ ສັງກະສີມັນໄດ້ຫຼາຍຕໍ່ໄດ໋.
ຄັນບໍ່ເຫຼືອແລ້ວກະ
ຫຼາຍ.
ຮະ ເປັນໄດອັນແມ່ເປັນຕາຊິເອົາອາລູຊິງບໍ່ ຫຼືວ່າສັງກະສີ?
ວ່າຊິເອົາລູຊິງຫັ້ນ ເບິ່ງໄມ້ນີ້ ຄັນມັນຊິພໍ.
ຮະ
ມັນຊິໄປນຳໄມ້ນີ້ເບິດນີ້.
ພໍເລື່ອງໄມ້
ສອງເທື່ອໄປເອົາແລ້ວ ນີ້ລູຊິງມັນ ຂ້ອຍເວົ້າວ່າທາງນັ້ນຫັ້ນຊິເອົາລູຊິງມຸງໃຫ້ມັນ ຄິດໃນໃຈແມ່ເວົ້າຫັ້ນ. ມາທາງນີ້ລະຊິເອົາສັງກະສີອັນນັ້ນແລ້ວໃສ່ ຄັນບໍ່ພໍລະຊື້ມາໃສ່
<coughs> ທາງໜ້ານີ້ເນາະ.
ທາງໜ້ານີ້ ໃຫ້ມັນໄດ້ທາງຫຼັງນະ. ໃຈແມ່ເວົ້າດອກ ຄັນບໍ່ໄດ້
ອາລູຊິງນີ້ປະມານຈັກແຜ່ນໜຶ່ງແຫຼະ ອັນໝອກໃຫຍ່?
ເບິ່ງຂ່າວກ່ອນແຫຼະ ເບິ່ງຂ່າວກ່ອນ.
ໃຫ້ລາວອັນຕັດຂ່າວຕັດຫຍັງໃສ່ຄັກແນ່ເລີຍ ໃຫ້ລາວ
ຊິຍື່ນອອກປະມານ 70 ບໍ່?
ຂ່າວ 7 ແມັດກໍເຈັດແຜ່ນ ແຜ່ນລະແມັດເດ້ ລູຊິງ.
ຂ້ອຍກໍວ່າຢູ່ ຂ້ອຍໄລ່ເບິ່ງປະມານເຈັດແຜ່ນ ເຮືອນຫຼັງນີ້ນະ ເພາະວ່າ
ນີ້ຫັ້ນ ຂ້ອຍຖາມເຂົາອັນລັງ ອັນທຳມະດານີ້ດອກ ເພິ່ນວ່າແມັດໜຶ່ງເທົ່າໃດ ແມັດໜຶ່ງ 100 ປາຍ.
120 ເນາະ.
120 ກໍມີ 150 ກໍມີ ແລ້ວແຕ່ມັກ.
ແມ່ນ.
ຕົວໜາຕົວບາງ ແລ້ວແຕ່ຕົວໜາຕົວບາງ.
ທຳມະດາລະແມ່ນ 120 ເນາະ.
ແມ່ນ ທຳມະດາໄດ້ 120 ແມັດໜຶ່ງ.
ຄຳວ່າຫຼາຍຢູ່ ມັນກໍຊ່ຳລັງຊີແລ້ວ.
ຄຳ 160 ແລ້ວກໍຂຶ້ນຢຽບເລີຍ ໄຕ່ເລີຍ.
ມັນມີເກດມັນອີກເນາະ.
ເກດມັນອີກເດ້ຊະ.
ໂອ້ ໄປຊັ້ນແລ້ວ ຄຳໃຈໄດ້ ເງິນເຈົ້ານີ້ຕິ.
ແຕ່ຮ້ອນແດດຂ້ອຍກໍໄດ້. ເອົາ ເຮືອນແລ້ວ ຈັກຊິເຂົ້າມາເຈາະໄມ້ ຂ້ອຍກັບກ່ອນເດີຊັ້ນນະ. ເອົາ ໃຈດີມີແຮງ ໂດຍ ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ອ້າວ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮົາກໍມາຢ້ຽມສາວແຕງອ່ອນມື້ນີ້. <coughs> ນີ້ເດ້ ເຄື່ອງຄົວເພິ່ນກໍໄດ້. ຮູບໃຜຊະນີ້?
บ่ ລາວວ່າຮູບສາວแตงอ่อน ຂ້ອຍບໍ່ຈື່ເດ້ນີ້. <laughs> ນີ້ເດ້ພີ່ນ້ອງ ນີ້ເດ້ ຮູບລາວກໍ ໂອ້ ຮູບລູກສາວຂອງພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນຍັງບໍ່ໄດ້ຖິ້ມເນາະ ອັນນີ້ນະພີ່ນ້ອງ ນະ ຮູບພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນອັນນີ້ຮະ ກັບສາວแตงอ่อนຜູ້ນີ້ ແກັດລູກເພິ່ນເດ້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ອັນນີ້ຮູບสาวแตงอ่อนเฮาอันนี้ ຮູບພໍ່ເຖົ້າສຸນທອນຍັງນ້ອຍບໍ່ ອັນນີ້ຄືແທ້. ໂອ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາ ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄລິບໜ້າຄລິບໃນຈະພົບພໍ້ກັນໃໝ່ເນາະ. ສຳລັບຄລິບນີ້ທາງບ່າວບອດກໍຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບລົງ ແລ້ວກໍຊິໄດ້ເດີນທາງໄປຕໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ມີຫຍັງຄືບໜ້າຈັ່ງຊິມາອັບເດດໃຫ້ເບິ່ງອີກທີໜຶ່ງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂດຍ.